สำหรับ Ford Ranger ใหม่ มาด้วยดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นดีไซน์ที่เรียกว่าเป็นสปอร์ตดุดัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสีภายนอกของตัวรถเอง ที่ออกมานะสาวว่าเป็นสไตล์สปอร์ตดุดันจริงๆ เพื่อให้เข้ากับนิยามของตัว Ranger คือ Live the Ranger Life เป็นการสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ของ Ranger ของเราครับ สีโดยรวมของภายนอกทั้งหมดเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่แค่ 2 สีเลย คือสีตัวรถกับสีดำนะครับ การที่เรามีสีดำเนี่ยแซมเข้ามาเนี่ยมันทำให้ในเรื่องของภาพลักษณ์เองเนี่ยดูดุดันมีความเป็นสปอร์ตและที่สำคัญที่สุดคือมีความเป็นพรีเมียมด้วย ในเรื่องของตัว Wildtrak ตัวใหม่เนี่ยมีการเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวไฟหน้าเองดุดันมีความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งเป็นสไตล์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak เลย นั่นก็คือกระจังหน้า เป็นกระจังหน้าทรงยาว ก็จะเห็นว่ากระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าภาพรวมเนี่ยสีดำแล้วก็ยาวลงมาถึงด้านล่าง รวมถึง skid plate ด้านล่างด้วย ในส่วนของตัวกระจังหน้าเองเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามีการแซมสีเข้าไปอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งเป็นสีฮีโร่ของเรานะครับนอกเหนือจากนี้เองเนี่ยพอมาดูใน detail หรือว่ารายละเอียดลงก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกเองก็ตามเนี่ยก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับโลโก้ Ford เองเนี่ยใน Wildtrak คันนี้เนี่ยเป็นโลโก้ครั้งแรกเลยที่เราเอามาใส่ในรถยนต์กระบะของเรานะครับก็คือเป็นโลโก้สีดำเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาพร้อมกับขุมพลัง 213 แรงม้าที่แรงบิด 500 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแรงบิดที่สูงมาก สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเอกลักษณ์และทำให้เห็นภาพลักษณ์ของความว่าดุดัน และสะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่ออกมาได้เนี่ยก็คือล้อจะเป็นล้อขนาดใหญ่อัลลอย 18 นิ้ว แล้วก็เป็นสีดำด้วย ทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน Wildtrak รุ่นใหม่ ด้านข้างของตัว Wildtrak ใหม่คันนี้เองก็เป็นด้านข้างที่เรียกว่าให้มันมีความสอดคล้องเกิดขึ้นในด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกระจกมองข้าง มือเปิดประตู หรือแม้กระทั่งตัวราวหลังคาตรงนี้ ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ sport bar ตรงนี้นะครับ สีดำนะครับ แล้วก็เห็นความสอดคล้องที่เกิดขึ้น และเราอ่ะยังแซมในเรื่องของตัวสีรถเข้ามาตรงนี้ด้วย สีรถตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสีรถที่เอาสติกเกอร์มาแปะนะครับ มันเป็นสีรถที่มันมาออกมาจาก OEM จริงๆ มันเป็นสีรถที่ออกมาจาก Ford Thailand จริงๆ ด้านหลังเองเนี่ยในเรื่องของตัวโลโก้เองเนี่ยโลโก้ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน มือเปิดของกระบะท้ายก็เป็นสีดำเหมือนกัน รวมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวสติกเกอร์ของ Ranger เนี่ยก็เป็นสีดำมันก็ยังรวมไปถึงในเรื่องของตัวกันชนด้านล่างก็เป็นสีดำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มันยังมีอีก option หนึ่งเป็น option ที่เรียกว่าเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือตัว Power Roller Shutter หรือแผ่นปิดฝาท้ายควบคุมด้วยไฟฟ้า การควบคุมตัว Roller Shutter เนี่ยการเปิดปิดเนี่ยเราสามารถควบคุมได้จากตัวกุญแจ นะครับ หรือ เราสามารถเปิดจากปุ่มภายในรถก็ได้นะครับ ก็เพียงแค่กดปุ่มนี้ครับ ตัว roller shutter ด้านนอกเนี่ยก็จะทำงานด้วยนะครับ เช่นเดียวกันกับการตอนปิดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยควบคุมโดยไฟฟ้า Ranger Wildtrak ใหม่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่มีการพัฒนาในเรื่องของดีไซน์ด้านนอกอย่างเดียวนะครับ ภายในเองเนี่ยก็มีการพัฒนาด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นในเรื่องเบาะหนังนะครับ มันเป็นเบาะหนังแท้เบาะหนังสังเคราะห์นะครับ ที่ยังมีในเรื่องเอกลักษณ์ของตัว Wildtrak อยู่ และเพิ่มในเรื่องของความสปอร์ตเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Wildtrak เบาะเองเนี่ยมันมีในเรื่องของความกระชับที่เกิดขึ้น มันมีในเรื่องของตัวดีไซน์นะครับที่ให้เห็นความสปอร์ตที่เกิดขึ้น รวมถึงตัวแดชบอร์ดด้านหน้า เส้นด้ายเนี่ยก็เป็นเส้นด้ายที่ให้สีในเรื่องของความสปอร์ตเช่นเดียวกัน พอพูดถึงความสปอร์ตปั๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องตามมาคือในเรื่องของตัวความปลอดภัย เราเรียกตัวอุปกรณ์ความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยว่า driver assist driver assist มีอะไรบ้าง โอ้เยอะมากครับ Lane Keeping Assist มีการช่วยในการขับให้ตรงเลนนะครับ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่อยู่ under หรือว่าอยู่ภายใต้ driver assist ซึ่งอยู่ใน Wildtrak อีกอันหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของตัว entertainment นะครับ ก็คือระบบ Sync 3 Sync 3 ตรงนี้รองรับ Android Auto หรือ Apple CarPlay และที่สำคัญที่สุดคือไมโครโฟนเองของการคุยทางโทรศัพท์เนี่ยเราก็คำนึงถึงในเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นไมโครโฟนเองเนี่ยจะอยู่บริเวณศีรษะเลยครับ ใกล้ๆเลยตรงนี้นะครับ และนี่คือ Wildtrak ใหม่ ตามนิยามการใช้ชีวิต Ranger Live the Ranger Life ครับ